สวัสดีครับ ผมนาย Kongphop Pila วันนี้จะมาสรุปความรู้ที่ได้จากการไปอยุธยามานะครับ เริ่มกันที่วัดพระศรีสรรเพชญ์ เป็นวัดอดีตวัดหลวงประจำพระราชวังโบราณอยุธยา ตั้งอยู่ที่ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทางทิศเหนือของวัดพระมงคลบพิตร ในเขตอุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา สร้างขึ้นราวปี พ.ศ. 2035 ต่อมาเป็นอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา เป็นมรดกโลกบนพื้นที่ 3,000 ไร่ ประกอบไปด้วยวัดโบราณที่ยังคงมีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่กว่า 10 วัด เช่น วิหารมงคลบพิตร วัดพนัญเชิง ซากโบราณสถานกว่า 365 แห่ง เช่น วัดพระศรีสรรเพชญ์ วัดชัยวัฒนารามครับ ต่อมานะครับ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาตั้งอยู่ที่ตำบลประตูชัย ใกล้กับศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เยื้องมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2502 โดยใช้เงินที่ประชาชนเช่าพระพิมพ์ซึ่งขุดได้จากกรุวัดราชบูรณะที่สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองทรงสร้าง จึงให้ชื่อว่าเจ้าสามพระยาครับ ต่อมานะครับ จะเกี่ยวกับวัดราชบูรณะ วัดราชบูรณะตั้งอยู่ตำบลท่าวาสุกรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริเวณเชิงสะพานป่าถ่าน ติดกับวัดมหาธาตุ ทางบริเวณทิศตะวันออก ห่างจากพระราชวังโบราณเพียงเล็กน้อย จัดเป็นหนึ่งในวัดที่ใหญ่และมีความเก่าแก่มากที่สุดในพระนครศรีอยุธยา สร้างโดยพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือพระเจ้าสามพระยา ในปี 1967 วัดราชบูรณะมีชื่อเสียงและความโด่งดังมากในเรื่องการถูกกลุ่มคนร้ายจำนวนหนึ่ง ลักลอบขุดกรุภายในปรางค์ประธานในปี 2499 และขโมยทรัพย์สมบัติจำนวนมากมากมายมหาศาล ต่อมากรมศิลปากร เข้าทำการบูรณะขุดตกแต่งต่อภายหลัง พบทรัพย์สมบัติที่ยังหลงเหลือและเครื่องทองจำนวนมากมาย ปัจจุบันทรัพย์สมบัติภายในกรุถูกเก็บรักษาไว้ที่ห้องราชบูรณะภายในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาครับ พระปรางค์วัดราชบูรณะมีกรุใหญ่และลึก กรมศิลปากรทำการขุดเรียบร้อยแล้ว เมื่อปีพุทธศักราช 2500 ในปัจจุบันเปิดให้เข้าไปชมกรุได้ตามปกติ กรุพระปรางค์วัดราชบูรณะมีทั้งหมด 3 ห้องใหญ่ๆ เรียงกันลงไปแนวดิ่ง โดยชั้นล่างสุดอยู่ในแนวระดับพื้นดิน ดังนี้ กรุชั้นที่ 1 เป็นชั้นที่อยู่บนสุด เดิมมีผนังก่อปิดภาพทั้งหมด เช่น ภาพคนจีน เทพชุมนุม เป็นต้น หลังผนังทำเป็นช่องเล็กๆ ใส่พระพิมพ์และพระพุทธรูปไว้จนเต็ม และในนั้นคนร้ายพบพระพุทธรูปทองคำขนาดหน้าตัก 1 ศอกอยู่ 3-4 องค์ กรุชั้นที่ 2 เป็นชั้นกลาง มีถาดทองคำสามใบ เต็มไปด้วยเครื่องทอง กรมศิลปากรได้รื้อพื้นออก จึงทำให้กรุห้องที่ 2 และ 3 เชื่อมกัน มีจิตรกรรมเป็นภาพอดีตชาติของพระพุทธเจ้าวาดอยู่ในช่องสี่เหลี่ยม และรอบๆ มีโต๊ะสำริดเล็กๆ ตั้งอยู่ ใช้วางเครื่องทองและผ้าทองที่ขโมยให้การว่าแค่แตะก็ป่นเป็นผงแล้ว กรุชั้นที่ 3 ครับ เป็นห้องที่อยู่ในสุด เป็นห้องที่สำคัญที่สุด บรรจุพระบรมธาตุ ซึ่งเก็บรักษาอย่างดีในเจดีย์ทองคำ และรอบๆ ยังเต็มไปด้วยพระพุทธรูปต่างๆ การค้นพบกรุเมื่อปีพุทธศักราช 2499 เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศ ปีถัดมาทำให้มีขโมยกลุ่มใหญ่มาลักลอบขุดกรุวัดราชบูรณะ พบเครื่องทองและอัญมณีจำนวนมาก แต่ทว่าฝนตกหนักและรีบเร่ง กลุ่มขโมยจึงขนของไปได้ไม่หมด เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เวลาไม่กี่วัน ก็จับและยึดของกลางได้บางส่วน หลังจากนั้นกรมศิลปากรก็ได้เข้ามาขุด ปรากฏพบสิ่งของกว่า 2,000 รายการ พระพิมพ์กว่าแสนองค์ ทองคำหนักกว่า 100 กิโลกรัม ปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาครับ